เป็นทหารครับจากกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 ก็ยังคงจัดกำลังพลเข้าไปทำงานนะฮะป้องกันไฟป่าแก้ปัญหาหมอกควันประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่จากอุทยานดอยสุเทพปุยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่เขาก็เดินเท้าลาดตระเวนกันเลยนะครับในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยรอยต่ออำเภอเมืองกับแม่ริมแล้วสุดท้ายอันนี้คือไม่ใช่เดินเข้าไปดับนะฮะคืองานของชุดเนี่ยเขาเดินลาดตระเวนเพื่อที่จะดูว่ามีใครมาจุดไฟเผาป่ามีอันไหนที่มันจุดเล็กๆไหมที่ดาวเทียมมาจับไม่ได้นะครับแล้วไปเจอจริงๆเจอกลุ่มควันไฟป่าทั้งหมด3จุดนะอยู่ที่บ้านขุนช่างเคี่ยนตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมก็เลยรีบเข้าไปดับไฟนะครับอีกชุดหนึ่งนะฮะกำลังพลชุดปฏิบัติการป้องกันไฟป่าและแก้ปัญหาหมอกควันของแม่ริมเนี่ยนะครับพร้อมด้วยอีกหลายหน่วยงานเลยก็เข้าไปตรวจสอบจุดความร้อนในป่าด้านทิศเหนือของน้ำตกแม่สานะครับพบว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นกระจายตามจุดต่างๆรวมแล้ว5จุดก็เลยกระจายกำลังกันเข้าไปดับไฟไม่ให้ขยายวงกว้างนะครับแล้วก็ยังมีจัดกำลังพลเนี่ยไปเฝ้าระวังด้วยไม่ให้เกิดการปะทุซ้ำขึ้นมาอีกครับ